ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งอันแม่ผมจักตอกครับ จักตอกมัดข้าว เป็นวิถีชาวบ้านครับ ตอกเลาก็อั่น ก็อั่นเส้นใยแรงครับ ตอกเส้นใยแรง ไอ้ส่วนที่เหลือก็สิอั่น ย่อให้มันน้อยลงน้อยลงล่ะครับ นี่ครับ นี่ครับตอกตอกมัดข้าว ก็ได้จากไม้ไผ่ล่ะครับ พอผมไปตัดช่อนไปตัดนั่นผมบ่ได้อั่นไปถ่าย ก็ถ่ายช่วงตอนจักนี่ล่ะครับนี่ นี่ล่ะครับแล้วก็จัก นี่ล่ะครับ ถ้าจักบ่เป็นนี่ถึงบาดมือเดะครับ นี่ นี่ล่ะครับ นี่เขาเขาเอิ้นว่าลบติ้วหรือหยังหั้นนั่น นี่ล่ะครับ
ลบติ้ว ลบติ้วไม้ไผ่ บ่ให้มันบาดมือ ถ้ามันมีติ้วมันสิบาดมือ ลบติ้วมันมันจั่งบ่บาดมือยามไปมัด
นี่ล่ะครับวิธีอั่น จักตอก
บ่เป็นบ่เป็นเด้อ เออคือแม่จักแล้วให้ก็ว่าไปทีละ
นี่ล่ะครับเส้นที่แม่ผมจักเอาไว้ ก่อนหน้านั้น นี่ล่ะครับ ยามมื้อแลงก็ฮอดเวลาก็สิมาเก็บ มื้อแลงอั่นก็ต้องเอามาเก็บล่ะครับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บรรยากาศก็ฮอดหนาวหนาวแล้วครับมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ